สวัสดีครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับผม เมื่อ คลิปก่อนๆนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลงคลิปนะครับเรื่องของ พริกมี ใบด่างยอดด่างนะครับใบหงิกยอดหงิกนะครับ ซึ่งมันก็มี หลายๆสาเหตุก็ผมก็ได้อธิบายไปในหลายๆคลิปนะครับเมื่อคลิปก่อนๆผมก็ได้ ลงคลิปบอกว่านะครับ สังเกตอาการนะครับต้นพริกต้นหนึ่งนะครับที่มีอาการใบด่างยอดด่าง ใบหงิกยอดหงิกนะครับผมนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับผมว่า ผ่านไปวันสองวันแล้วอาการเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูด้วยกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมนะครับ วันนี้วันที่3นะครับ หลังจากทำคลิปไปนะครับเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ วันนี้นะครับก็อาการก็พัฒนาขึ้นไป เยอะกว่าเดิมนะครับมียอดด่างใบด่าง นะครับ ออกสีเหลืองๆนะครับ หงิกๆงอๆนะครับ อาการนี้น่าจะเป็นอาการติดไวรัสชัวร์นะครับน่าจะติดไวรัสชัวร์นะครับ คาดว่าไม่นานนะครับถ้าเราปล่อยไว้นะครับอีก 2-3 วัน มันก็คงจะเป็นหมดทั้งต้นนะครับเป็นไปทั่วต้นเลยนะครับเพราะว่าอาการ เชื้อไวรัสมันได้กระจายไปสู่ ทุกกิ่งก้านของต้นนะครับของต้นนี้นะครับ อาการแบบนี้นะครับปล่อยไว้นะครับ ดูแลรักษาต่อไปก็คงไม่มีผลผลิต นะครับคงไม่มีผลผลิตนะครับถึงมีก็ ไม่คุ้มค่านะครับกับการดูแลการให้ปุ๋ยนะครับ ก็ลังแต่จะเป็นที่ เขาเรียกว่าแพร่เชื้อไปสู่ต้นอื่นๆนะครับโดยที่มีเพลี้ยต่างๆนะครับโดยเฉพาะเพลี้ยไฟ แมลงหวี่ขาวนะครับหรือแมลงอะไรก็ได้นะครับที่มันมากัดต้นนี้ ดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็ไปกัดต้นอื่นนะครับต้นที่อยู่ข้างเคียงหรือบินไปกัดต้นไหนก็ได้ในสวนนี้นะครับแล้วก็จะไป แพร่เชื้อใส่ต้นอื่นๆนะครับก็จะเป็นอาการแบบนี้ต่อไปนะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนๆนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ช่วงที่คาบเกี่ยวระหว่างหน้าร้อนกับหน้าฝนเนี่ยจะแสดงอาการของไวรัสออกมาเยอะมากได้ง่ายนะครับ แสดงออกมาได้ง่ายนะครับแล้วก็เยอะด้วยนะครับ ปล่อยไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ผมจะถอนทิ้งเลยนะครับผมจะถอนทิ้งเลยนะครับ ผมไม่เสียดายหรอกครับนะครับ เพราะ เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะครับ เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ถอนทิ้งแล้วก็ไปทิ้งไกลๆนอกแปลงสัก50 เมตรนะครับ ตามที่ผมก็ได้แนะนำ ไปในคลิปก่อนๆนะครับ คาดว่าน่าจะมีอีกหลายต้นนะครับที่จะแสดงอาการตามมานะครับ ก็คอยดูกันต่อไปว่ามันจะมี อีกกี่ต้นนะครับ ถามว่ามันจะเป็นทั้งสวนไหม มันก็เป็นไปได้นะครับมันก็เป็นไปได้นะครับถึงแม้เราจะ ฉีดยาป้องกัน กำจัดแมลงควบคุมแมลงได้อยู่นะครับแต่ก็สามารถที่จะแสดงอาการได้นะครับก็อย่างที่ผมได้เรียน อธิบายไว้ในคลิปก่อนแล้วว่า อาการของไวรัสนะครับเชื้อไวรัสมันไม่ได้ ติดมากับ แมลงอย่างเดียวนะครับมันก็มาจาก เมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ ติดมาจากเพลี้ยไฟอย่างเดียวนะครับ มันมีแมลงอื่นๆอีกเป็นพาหะของเชื้อไวรัสอีกเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่แมลงกำลัง แพร่ขยายพันธุ์นะครับสารพัดชนิด นะครับถ้า ตัวไหนเข้ามาแล้วก็มากัด ดูดน้ำเลี้ยงนะครับมันก็จะ เขาเรียกว่าแพร่เชื้อเข้าไปในเซลล์ของ พริกนะครับแล้วก็เข้าไป ทำลายหรือเปลี่ยนแปลง โครงสร้างของ DNA ของพืช พืชก็จะแสดงอาการที่ แปลกๆออกมาอย่างเช่นใบหงิกใบด่างยอดหงิกยอดกุด นะครับผลผลิตไม่มี ผลผลิตแปลกๆออกมาลูกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเงียงงองอ เปลี่ยนสีเปลี่ยน ลักษณะไปเรื่อยแล้วครับนะครับ ตามที่ ลักษณะพันธุ์ลักษณะของ เชื้อไวรัสนั้นจะ แสดงออกมานะครับผมนะครับ ก็คอยดูกันต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็ติดเม็ด นะครับเริ่มติดเม็ด นะครับ ก็มีดอกเยอะอยู่นะครับแต่ว่า ก็เป็นห่วงก็กังวลอยู่ว่ามันอาการ หรือว่าเชื้อไวรัสมันจะแพร่กระจายไปมากกว่านี้ไหมนะครับมันก็เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ที่มันจะแพร่กระจายไปเราก็จะ ผมก็ต้องถอน นะครับไล่ตามถอนไปหลายๆต้น นะครับต้นไหนเป็นต้นไหนแสดงอาการออกมาเยอะก็ถอนเลยนะครับ ถามว่าเสียดายไหมมันก็เสียดายอยู่นะครับแต่ว่า เราเก็บไว้มันก็อย่างนั้นแหละนะครับ นอกจากไม่ให้ผลผลิตแล้วมันก็ยัง เป็นตัว สาเหตุของการแพร่ระบาด แพร่เชื้อไปสู่ต้นอื่นๆอีก นะครับช่วงนี้ ก็ ดูแลยากหน่อยนะครับ ถอนออกต้นไหนก็เดี๋ยวผมก็เอา ต้นใหม่มาปลูกแทนนะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงหน้าฝนนั่นแหละนะครับ มันอาจจะหยุด ระบาดก็เป็นได้นะครับในช่วง เดือน อะไรอ่ะเดือน มิถุนายนนะครับมิถุนากรกฎามันอาจจะหยุดระบาดหยุดแสดงอาการก็เป็นได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะ เป็นไปตลอดนะครับ มันขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศด้วยนะครับเชื้อไวรัสมันไม่ใช่ว่า แมลงมากัดแล้วมันจะ ทำให้เกิดอาการของเชื้อไวรัสเลยก็ไม่ใช่นะครับมันขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ถ้าดินฟ้าอากาศมัน ปกตินะครับอุณหภูมิมันลด ตัวเย็นลงกว่านี้นะครับไม่ใช่ร้อนตับแตกแบบนี้นะครับ อาการไวรัสมันก็จะหยุด แสดงนะครับหยุดแสดงหยุดแพร่ระบาด ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปตลอดเราก็ต้อง สู้ต่อไปนะครับ เราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับก็หาหนทาง ที่จะ ดูแลบำรุงรักษาให้มัน มีผลผลิตออก มานะครับในช่วงที่ ผลผลิต ที่ออกสู่ ตลาด น้อยลงนะครับถ้าเราทำได้มันก็ น่าจะ ผลผลิตก็น่าจะมีราคา นะครับ ถ้าทำไม่ได้มันก็เจ๊ง <laughs> ไม่มีอะไรนะครับก็เจ๊งทำไม่ได้ก็เจ๊งนั่นแหละนะครับ ไม่มีอะไรนะครับการเกษตร นะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่าความเสี่ยงสูง นะครับทำการเกษตรยิ่งทำนอกฤดูแบบนี้มัน ความเสี่ยงมันก็สูงมากนะครับ สูงมากเลยนะครับแต่ว่า ถ้าใจรักนะครับถ้าใจรักก็ต้องมันก็ทำน่าจะทำได้อยู่นะครับถ้าใจรัก แล้วก็ มัน หาความรู้นะครับหาความรู้นะครับ แล้วก็ขยันนะครับดูแลบำรุงรักษา มันก็น่าจะพอไปได้อยู่นะครับก็ทดลองนะครับทดลองดูนะครับ ผมก็ทดลองดูนะครับเป็นปีแรกเลยนะครับที่ทำ พริกนอกฤดูนะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับก็รู้อยู่ว่ามันมีความเสี่ยง นะครับมันมีความเสี่ยงเยอะมากนะครับปัจจัยที่จะมามีผลกระทบ นั้นนะครับเยอะมากนะครับ ทำให้เราต้องเหนื่อยมากขึ้นนะครับก็รู้อยู่แต่ว่าก็อยากจะทำนะครับ อยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จ นะครับเป็นตัวอย่างของ ทุกท่านนะครับที่จะ ตัดสินใจว่าจะ ทำหรือไม่ทำนะครับก็ดูคลิปผม นะครับก็ น่าจะโอเคนะครับน่าจะโอเคนะครับน่าจะเป็น แรงบันดาลใจหรือว่าเป็น อุทาหรณ์หรือว่าเป็นบทเรียนนะครับ ให้ทุกท่านได้ นำไป ตัดสินใจนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัย ไลฟ์บ้านนา Channel นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ